สวยไหมสวยไหม สวยไหม
ได้
เอาพลอยพลอย
นี่ดูนี่ด้วยนี่ด้วย
สวยไหมสวยไหม สวยไหม อยากใส่อยากใส่
ย้ายรถแป๊บนึงค่ะพี่
ยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวยก่อนลูกยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยก่อนยิ้มสวยก่อน
เอ็ดหางสั่น
เอามีพี่จะมาเอาลูก
จะ ว้าย จะ ว้าย เรือ
เอาก่อนข้อนั้นก่อนข้อก่อนนั้นก่อนนั้น
ข้อนั้น
สวยไหมพี่สวยไหม สวยไหมคะ
สวยไหม
วันนี้บอกเข้ามาสวยกว่าเป็นเนี่ยแต่ว่าน้องเพชรบอกสวย
จ้ะ
จ๊ะเอ๋
อ๋อเขาคิดว่าเป็นพี่ดิจ้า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 ก็น้องเนี่ย
จ้ากับน้อง
เออ
เสียงจุกจะด้วย
เล่นเก่ง
มีเสียงหนึ่งเสียงสองนะ
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็ว
เอาเมลอนเมลอนทำไง
เขิน
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเร็ว
โอ้เอาเต้นให้พี่ดูก่อน เอาเต้นให้พี่ดูก่อนเร็ว อุ้ยมาลงเลย
ไม่ยอมลง
ผมยอมแล้วหันแก่เลย
น่ารักน่ะน่ารักน่ารักทำไง เพื่อ